สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่งไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยนะครับ โคโลคาเซีย ทุกสายพันธุ์นะครับ ที่เราเลี้ยงแบบ แห้งไว้นะครับ หรือแบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบ หล่อน้ำนะครับ อันนี้คือแบบแห้งนะครับ ก็ต้องใช้ เค เอ็น สอง ชนิดเม็ดละลายช้า แบบเคลือบโพลิเมอร์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ย อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีสารเคมีทุกชนิดเลยนะครับ ในนี้ และก็ในนี้จะมีธาตุอาหารครบตามที่พืชเราต้องการนะครับ ใส่ได้ทุกพืชพันธุ์เลยนะครับ อันนี้เราจะมาใส่แบบแห้งนะครับ ถ้าแบบน้ำเราจะใส่แบบปุ๋ยบัวนะครับ ส่วนแบบแห้งเราจะใส่แบบนี้นะครับ เรามาเริ่มจาก Big Dipper ก่อนนะครับ หนึ่งช้อนพอนะครับ หนึ่งช้อนต่อ ยี่สิบ วันนะครับ ใส่ข้างต้นได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับ ต่อมา แอฟฟินิต นะครับ แอฟฟินิต ต้นเล็กแบบนี้ใส่สักครึ่งช้อนพอนะครับ ครึ่งช้อนพอ ยี่สิบ วันใส่หนึ่งครั้งนะครับ ต่อมา มาเริ่มด้วย เจ้า อินรัสติสนะครับ หนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับ ใส่รอบ โอเค ต่อมาก็ ตัวนี้เป็นเจ้าไทเกอร์นะครับ ไทเกอร์จัดไปครับ หนึ่งช้อน โรยรอบต้นหนึ่งช้อน ต่อไปก็ เป็นอาวาเอียนพันนะครับ รู้สึกว่าใบจะแหว่ง ไปหนึ่งใบ เดี๋ยวจะหาตัวหนอนนะครับ หนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอาวาเอียนพันเหมือนกันนะครับ จัดไปหนึ่งช้อน ต่อมาเป็น ตัวนี้เป็นเรสไอ เรสไอนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ จัดไปนะครับ หนึ่งช้อน ต่อมาเป็น Black Ripper นะครับ Black Ripper ดำสวยแล้วนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ ต่อมาเป็น Blue Hawaii นะครับ ที่มีดราม่าเยอะนะครับ Blue Hawaii มีคนเอาบอลป่าบนข้างทางไปขายให้เขานะครับ มีหลายเพียบนะครับ Blue Hawaii ที่ ที่โดนหลอกนะครับ แต่ Blue Hawaii ของแท้เขาจะเป็นหน่อนะครับ ไม่ใช่เป็นไหลนะครับ ต่อไปก็ อโลฮานะครับ อโลฮา อโลฮานี่ลูกดกมากเลยนะครับ อโลฮานี่ ลูกก็ดกมาก อโลห้าจัดไปหนึ่งช้อนนะครับ ต่อไปม้าลายนะครับ ม้าลายหมดแล้ว โรยไปรอบๆนะครับ โอเควันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ แค่ส่วน ส่วนแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา ใส่ต่อในวันหลังนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยววิดีโอ จะยาวไปนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ